โอเค ครับคุณนายนะทุกคน แล้ว เตือนตัวเองกันนะครับ ผมไม่อยู่แค่ วันที่เจ็ดกลับมาเจอกัน อาจจะกลับมาพร้อมไข้ หนาวจัด ขอบคุณครับ ได้ครับ ประมาณสักเดือนนี้ โอเคนะ ครับผม ครับ เจอกันครับแป๊บเดียวจะทุกคนครับ ครับก็อากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะ
รักษาสุขภาพด้วยค่ะเจ
หนาวแน่ๆครับผม ได้ครับ ช่วยเรียนแม่ด้วยนะครับผม
เจม
ไปนะ โปเกมอน เขาบอกที่นั่นเยอะ
สรุปแค่นี้เนาะ ไม่ให้ลงเนาะ ของบ้านเรา
คือคืออยู่ตรงนี้ ขอน้องก่อน
ทุกคนมีความสุขครับ ถ่ายรูปให้เต็มที่นะครับ เก็บภาพของทริปนี้เอาไว้ เพราะว่า ช่วงนี้เรามาในหน้าที่ค่อนข้างสวย แล้วก็อากาศดีครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านถ่ายรูปไปก็จะสวยงามนะครับ เอารูปกลับไปอวดเพื่อนๆครับ ให้เขาอิจฉาเล่นนะครับ ผมขอบคุณทุกคนครับ
พูดดีๆ เอาไปซิซองมาดิ เอามานี่
อธิบายเขาฟัง
มาญี่ปุ่นไปซิซองด้วย เขายืมไปซิซองกด
มีมีมีอยู่นี่เดี๋ยว
ไม่เอาจะหยิบมาเลย ฉันต้องกิน
เดี๋ยวก่อนยังไม่มีคนมา
ไม่ไม่รู้ มา
เดี๋ยวดูที่
สวัสดีครับผมก็ นี่เป็นครั้ง ครั้งแรกในรอบ สิบปีมั้งครับที่ผมได้เจอหิมะนะครับ ที่ ยอดเขา ที่หนึ่งนะครับผม
กดติดตาม
ภูเขาชื่อภูเขาอะไรครับ
ช่องเกื้อกูลเพื่ออัปเดตข่าวได้ที่นี่
ภูเขาชื่อภูเขาอะไรครับ
subscribe เลย
ไม่เป็นไรครับผมวิบัติครับผมนี่คือที่นี่ครับผม ก็ หนาวมากแล้วก็สวยมากนะครับ ขอให้ทุกคนที่นั่นดูแลตัวเองนะครับ วันนี้มีอะไรจะมาโชว์ครับผม เรามาในทริปเป๊ปซี่ใช่ไหมครับ ปกติเป๊ปซี่ที่เมืองไทยก็เจ๋งมากอยู่แล้ว ผมมาเจอสิ่งที่ แปลกใหม่ครับ ที่ญี่ปุ่นเขามีเป๊ปซี่ Strong เขา ซึ่ง คาเฟอีนเพิ่มขึ้น ห้าจุดศูนย์ จี วี
แก๊ส
ก็เนี่ย ห้าจุดศูนย์ จี วี มาจากคำว่า gas volume นะครับผมก็คือ มันจะซ่าขึ้นนะครับ ถามว่าอันนี้คือการรีวิวหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ขอบคุณครับผม ในบ้านเราน่าจะซื้อได้ครับผม ถ้าใครอยากชิมก็ลองดูนะครับ ให้ดูวิว ทริปนี้ก็ สนุกสนานนะครับผม ไปซื้อคิดถึงก็เช่นกันนะครับ กำลังนั่งกระเช้านะครับเคเบิลคาร์ ลงมาจาก ยอดนะครับ ยอดก็เป็นแบบนี้ ข้างบนประมาณลบห้า ก็ เจ๋งดีครับเจ๋งดี หนาวไหมครับ เปล่าครับอยากรู้ว่าถ่ายอะไรครับ อ๋อ ไหนดูสิ อ๋อเป็นกล้องฟิล์มเลยเหรอครับ คลาสสิกสุดๆนะครับผม
ดีไม่ดีไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวไปเดา เดี๋ยวไปวัดกันตอนล้าง เดี๋ยวไปวัดเอา ฮะ ก็สีฟิล์มอ่ะ สีแบบ เก่า แต่นี่เอาฟิล์มมาแบบสีแบบโทนเหมือนญี่ปุ่น วัดเอาว่า ถ่ายชัดไหม
Good morning นะครับทุกคน แล้ว เดี๋ยวจบคลิปนี้ตรงนี้แล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวมีโอกาส เดี๋ยวจะมาไลฟ์คุยกันอีกครับผม สวัสดีครับ ไลฟ์เหรอครับ
ใช่
ไลฟ์ที่ไหนครับเนี่ย อันนี้ไลฟ์ปะ
โอ้ยหนาวใช่ใช่แล้ว
นี่ของใครครับ สวัสดีครับ นี่ไลฟ์เฟซบุ๊กพี่ต้นนะครับ ผมก็ เป็นทำหน้าที่แทนนะฮะวันนี้
ทำหน้าที่แทนคิมเบอร์รี่
เราตอนนี้อยู่บนภูเขา สูงมากนะครับผมก็ หนาวจัดนะครับใช้คำว่าหนาวมากนะครับ แต่ว่าสนุกมากๆครับผม เอาก็ได้เท่าไหร่ครับ
ใบละพันสองร้อยเยนครับที่นี่
อ๋อ เอาเอาเอาพี่พี่อาครับ
อ่าได้ได้งั้นเดี๋ยวผมจัดการให้ไปก่อน อิจิไมกุดาไซ
เดี๋ยวผมคืนให้ครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
<laughs> ทุกคนได้ยินหมดเลยเมื่อกี้
เอาจริง
เอาละครับทุกคนมี
อ่าลงไปเตรียมตัว
นี่มีคนมาดูสามท่านนะครับผม
ที่นู่นยังเช้าอยู่
สวัสดีทุกๆคนนะครับที่นั่นเออยังเช้าอยู่ขอโทษทีที่ ทุกปลุกทุกคนเวลานี้นะครับ
ใช่ครับ
ที่นั่นเวลาตอนนี้ประมาณสิบเอ้ยเก้าโมงครึ่งนะครับ
เก้าโมงครึ่ง
ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมว่างๆเดี๋ยวผมจะ Facebook Live เหมือนกัน ขอบคุณนะครับทุกคน
โอ้ย หนาวมาก โอ้ เดี๋ยวต้องลงไปแล้ว ยังไงเดี๋ยวค่อยคุยกัน ดีกว่า โอ้ อ้าวกดไม่ไป ฝากความคิดถึง ด้วย ได้เลย เดี๋ยวไปก่อนนะครับ
รวบรวมข่าวบันเทิง ดาราทั่วฟ้าเมืองไทย ลูกดาราน่ารัก และเหล่าเซเลบคลิปเด็ดอีกมากมาย กดติดตาม ช่องเกื้อกูล เพื่ออัปเดตข่าวได้ที่นี่ subscribe เลย ขอบคุณครับ